โอเค พอมาถึงตรงนี้นะครับ นักศึกษาจะได้ ได้เห็นศัพท์สองคำก็คือว่าศัพท์ของคำว่าปัจเจกบุคคล กับ ชนชั้นของผู้มั่งคั่ง ในการเกิดในการสร้างรัฐสมัยใหม่นะครับ จะมีการเห็นศัพท์ของคำสองคำก็คือปัจเจกบุคคล กับชนชั้นของผู้มั่งคั่ง นะครับ ผมได้อธิบายไปในเรื่องของ ความมั่งคั่งกับการถือครองทรัพย์สิน ในลักษณะของเศรษฐศาสตร์การเมือง ในยุคทฤษฎีของคาร์ล มาร์กซ์ อดัม สมิธ และจอห์น แมกนามาเคนนะครับ ใน ในที่เราศึกษากันเนี่ยเราจะได้ศัพท์สองคำก็คือว่าปัจเจกบุคคลกับ ชนชั้นของผู้มั่งคั่ง นะครับ การที่เราได้ศัพท์สองคำนี้ เราจะรู้ถึงอะไร ผม ขอใช้คำว่าหนึ่งกับสองแล้วกัน นะครับ ปัจเจกบุคคล กับชนชั้นผู้มั่งคั่ง ประเด็นของการเกิดความแตกต่างระหว่างปัจเจกบุคคลกับ การเกิดความแตกต่างระหว่าง ชนชั้นผู้มั่งคั่ง ในงานวิจัยได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่าการเกิดปัจเจกบุคคลเกิด แนวความคิดของตัวบุคคลเป็นหลัก ถ้าเกิดชนชั้นของผู้มั่งคั่ง จะเกิดระบบ ทุน เป็นหลัก นะครับ กับระบบทุนเป็นหลัก ประเด็นของการเกิดการแตกต่างมันจะมีการต่อสู้กันระหว่างแนวความคิดทั้ง ทั้งแนวความคิดที่เป็นปัจเจกบุคคล และการต่อสู้ของการเกิดชนชั้นของผู้มั่งคั่ง สังคม ก็จะแบ่งเป็น สองชนชั้น ไล่มาตั้งแต่ในศตวรรษที่ สิบหก นะครับ ประเด็นของการเกิด มันจะเกิดแค่สองลักษณะนี้นะครับ ใน ในประเด็นของการเกิดประเด็นแรกของการเกิด ผมได้อธิบายในเรื่องของการเกิดอภิสิทธิ์ และค่าธรรมเนียมที่มันเกิดขึ้น ประเด็นของการเกิดอภิสิทธิ์ นะครับ สองตัวเนี้ยมันจะประเด็นมันจะมันมันจะเป็นประเด็นของอ่า ของการ ระบุ ระบุตัวตนตัวแทนของแต่ละชนชั้นนะครับการตั้งข้อสังเกต การตั้งข้อสังเกต ของการเกิด มันจะเป็นการตั้งข้อสังเกตของประเด็นของชนชั้นที่มันเกิดขึ้น ใน ในยุโรปนะครับตั้งแต่ศตวรรษที่สิบหกขึ้นมานะครับ สถานะทางการเมืองเราไล่ตั้งแต่ในศตวรรษที่สิบหกขึ้นมา มาจนถึงยุคกลาง นะ ศาสนาเนี่ยได้เข้ามามีบทบาท บทบาททางการเมืองที่ ที่มีความเป็นอิสระ นะครับผมเน้นนะครับว่าศาสนาได้เข้ามามีบทบาททางการเมือง ของความมีอิสระทางการเมืองศาสนาอยู่ไม่ได้อยู่ภายใต้ของกษัตริย์ ระเบียบ ทางโลกที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ถ้าศาสนาเนี่ยบอกว่า กษัตริย์เนี่ยไม่ได้ไม่ได้รักหรือไม่ได้ทำให้มนุษย์อยู่ดีกินดีมันมีความโหดร้ายทารุณ มีการลบราฆ่าฟันมีการแย่งชิง ศาสนาเนี่ยเข้ามา ทำให้เกิดความสงบสุขในโลกนี้นะครับศาสนาก็เลยเข้ามามีบทบาททางการเมืองมากขึ้น นะครับ กระบวนการที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ มันเป็นการสร้าง ระเบียบทางการเมืองของ ฝั่งศาสนา มันก็จะเกิดคำว่าระบบศักดินาขึ้นมา ระบบระเบียบตรงนี้ มันเกิดขึ้นจากประเด็นของการเกิดความรุนแรง เมื่อกี้ผมอธิบายเรื่องของการต่อสู้ ทางความคิดการต่อสู้ของการเกิดสงครามการต่อสู้ของ การรบราฆ่าฟันและศาสนาเข้ามามีส่วนมีบทบาท สำคัญในทางการเมือง กระบวนการตรงนี้เป็นกระบวนการของการต่อสู้ด้วยความรุนแรง การต่อสู้ด้วยความรุนแรง เป็นการต่อสู้ทางแนวความคิด เกิดสงครามที่เกิดขึ้น ระบบศักดินาเกิดขึ้นจากจุดประเด็นตรงนี้นะครับในยุคกลาง เกิดศัพท์คำหนึ่ง เรียกว่าศักดินา ศักดินา คำนี้ได้เกิดขึ้นในยุคกลางนะครับ ระบบศักดินาคืออะไร ระบบศักดินาคืออะไร กระบวนการที่มันเกิดขึ้นในยุคกลาง การเกิดขึ้นโดยการแยกตัวของผู้ที่มีการศึกษานะ การศึกษาเริ่มเกิดขึ้นในยุคกลางในระบบศักดินานะครับ การศึกษามีความสำคัญต่อระบบการเมืองในช่วงยุคกลางนะครับ การศึกษาได้เข้ามามีความสำคัญทางการเมืองในยุคกลาง ในตอนต้นที่ผมได้อธิบายไว้ การศึกษามันไม่ได้มาเกี่ยวข้อง มีศัพท์อยู่สองคำคือปัจเจกบุคคลนะครับ กับชนชั้นทางการเมืองผู้มั่งคั่ง ทรัพย์สินเป็นตัววัดชนชั้นต่างๆ แต่ในยุคกลาง ปัจจัยตัวหนึ่งที่เข้ามาให้ความสนับสนุนก็คือ factor ของการศึกษา การศึกษาเข้ามาอยู่ในกระบวนการของการเกิดในยุคกลางนะครับ กระบวนการตรงนี้มันเป็นกระบวนการของการเกิดสิ่งสำคัญทางการเมือง และนักวิชาการต่างๆให้ความสำคัญของการศึกษา นักวิชาการได้สร้างงานวิจัยเกิดขึ้นในแต่ละยุค เข้าไปมองว่าเราจะไปศึกษาระบบทุน เราจะเข้าไปศึกษาระบบชนชั้น เราจะเข้าไปศึกษาความมั่นคง เราจะเข้าไปศึกษาความมั่งคั่งของระบบการเมืองของสังคมทั้งสังคมได้อย่างไร กระบวนการตรงนี้มันเกิดขึ้นจากกระบวนการการวิเคราะห์ของนักวิชาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นมา จากงานวิจัยผมได้สรุปเป็นสามประเด็น ประเด็นแรกที่เขาศึกษากันนะครับว่าในการเมืองของยุโรปเนี่ยเราจะศึกษาอะไรบ้าง หนึ่ง เราศึกษาเรื่องของความมั่นคง สอง เราจะศึกษาเรื่องความมีหลักประกัน นะครับ สาม เราจะศึกษาเรื่อง การได้มาของหลักประกัน ในประเด็นที่หนึ่งเราศึกษาความมั่นคง ประเด็นที่สองคือหลักประกัน ประเด็นที่สาม การได้มา การได้มาตรงนี้ ได้มารัฐ ได้มา อย่างไร เช่น ได้มาจากผมใช้ศัพท์คำว่าได้มาจาก นักรบ ในยุคสมัยนั้นเนี่ยเราต้องมีนักรบเพื่อออกไปล่าอาณานิคม ครับรัฐเนี่ย ต้องมีนักรบเพื่อเป็นหลักประกัน แนวคิดที่มันเกิดขึ้นในประเด็นตรงนี้นะครับรัฐต้องมีนักรบเพื่อเป็นหลักประกัน หลักประกันที่ทำให้ไม่มีใครมา ทำสงครามกับรัฐของฉันฉันต้องมีนักรบมีกองกำลัง การเกิดขึ้นตรงนี้การเกิดขึ้นของนักรบการเกิดขึ้นของ ในประเด็นที่สาม มันจะมี ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นมา อ่ามันก็จะเกิดเป็นทุนละ รัฐสมัยใหม่ที่มันเกิดขึ้นตรงนี้ การได้มาตรงนี้ มันเกิดขึ้นจากกระบวนการสามกระบวนการ หนึ่งด้านความมั่นคง สองต้องมีหลักประกันและสามต้องมีนักรบและ รัฐต้องมีนักรบเพื่อแสดงถึงขุมพลังอำนาจในการรบนะครับ ผมจะเล่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นใน ยุโรป นักศึกษาจะเคยเห็นหรือได้เคยดูหนังหรืออ่านงานวิจัยหรืออ่านหนังสือมาก่อนนะครับว่า เมื่อนักรบ คนหนึ่ง ไปรบ นะครับไปทำสงครามไปรบ ไปออกไป ไปรบต่างๆชนะเนี่ย ถ้าถ้า นายทหารคนนี้ ไปรบ ชนะ คนนี้ก็จะได้ที่ดิน อ่านายทหารคนนี้ก็จะได้ที่ดิน ก็จะได้ที่ดินนะครับ อ่า ได้ที่ดินเป็นหนึ่งแปลง นายทหารคนนี้ก็ทำการเพาะปลูกบนที่ดิน เมื่อเขาได้ที่ดินมาเยอะขึ้น นายทหารคนนี้ไม่มีความสามารถที่จะ ทำอะไรบนที่ดินนั้นได้นายทหารคนนี้ก็ให้เช่า นะครับ ให้เช่าที่ดิน เกิดเป็นทุน นะเกิดเป็นทุน ทุนตรงนี้ไปไหน ทุนตรงนี้ก็จะไปหา นักรบคนนี้ ก็จะไปหานักรบคนนี้ การที่ นักรบคนนี้มีที่ดิน เขาไม่สามารถที่จะทำมาหากินบนที่ดินมันได้ นักรบก็จะให้เช่าที่ดิน มันจะกลายเป็นทุน ทุนที่มันเกิดขึ้น ทุนที่มันเกิดขึ้นมันก็จะเข้าไปเป็นเม็ดเงินสร้างความมั่งคั่งให้กับนักรบ ในสมัยก่อน คนจะพยายามอาสา เข้าไปเป็นทหารเข้าไปเป็นนักรบของกษัตริย์ เพื่อหวังเป้าหมายตรงนี้นะครับ เพื่อหวังเป้าหมายตรงนี้ เมื่อเขารบชนะ เขาจะได้ที่ดินมา เมื่อเขาได้ที่ดินมา เขาก็จะให้เช่า เขาทำมาหากินบนที่ดินไม่ได้ เขาก็จะให้เช่า เขาก็จะ ได้เงินจากตรงนี้ นักรบคนนี้กลายเป็นผู้มั่งคั่ง ในยุโรป ผมเล่าเรื่องนี้เพราะอะไร กระบวนการที่เกิดขึ้นกระบวนการตรงนี้ เราเรียกว่า ระบบศักดินา เราเรียกว่าระบบศักดินา กระบวนการที่มันเกิดขึ้นตรงนี้เราเรียกว่าระบบศักดินา ถามว่า เมื่อมีมันมีกระบวนการตรงนี้เกิดขึ้นมาแล้วเนี่ย มีที่ดินเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นแล้วเนี่ย มันมีอะไรที่ทำให้ เกิดระบบระเบียบเกิดขึ้นมา รัฐก็จะเข้าไป จัดระเบียบ พลเมือง จัดระเบียบพลเมืองขึ้น เกิดรูปแบบเกิดกระบวนการเกิดโปรเซส จัดระเบียบ ขึ้น จัดระเบียบให้เช่านักรบคนนี้ จัดระเบียบของผู้ที่มาเช่า ที่ดินของนักรบ กระบวนการที่มันเกิดขึ้นมานะครับ คุณสมบัติต่างๆที่มันเกิดขึ้นมา กระบวนการที่มันเกิดขึ้นมาตรงนี้ ได้เราจะเรียกว่าระบบศักดินา กระบวนการที่มันเกิดขึ้นมา รัฐ คิง ให้กับผู้มั่งคั่ง ไอ้เจ้าทหารคนนี้กลายเป็นผู้มั่งคั่งในเมืองนั้นนะครับ ใน ในรัฐแต่ละรัฐโครงสร้างตรงนี้มันจะแสดงให้เห็นว่าในแต่ละรัฐของยุโรปมีรูปแบบกระบวนการแบบนี้เกิดขึ้นมานะครับ เราจะเรียกรูปแบบกระบวนการแบบนี้ว่าศักดินานะครับ